สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนพบพ้อกันดีคือเก่าพี่น้องเป็นประจำเหมือนเดิม เขาซ่องคนเฒ่าเล่าเรื่อง ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามากดติดตามพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามารับฟังเป็นไงน้อไทบ้านเฮาบุญก็สากแล้วแล้ว ปลากำลังลงเนาะ ทั้งสปปลาวเป็นไงเนาะ ปลากำลังลงใส่ลีใส่ตรงผู้ลางคนก็ใส่เบ็ดกบ จักหน่อยก็ออกพรรษาแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาคุยกันเรื่อง วิธีการรักษาไก่ปากกะเทาะพี่น้อง หรือศพมันบินแหละพี่น้อง แนะนำน้องๆหนูมือใหม่ มือเก่าผู้รู้ ก็ผ่านไปอันไหนมันดีก็มีแนวมาแนะนำ วิธีรักษาไก่ปากกะเทาะกับพี่น้องเอา เข่าพี่น้อง กระบอกเข่าที่เฮาให้ไก่กินนะ เอาทรายนะพี่น้องทรายที่ก่อสร้างละทรายที่นั่นล่ะ ทราย ที่เอามาก่อสร้างล่ะพี่น้องมาใส่กระบอกเขา จัก ครึ่งก็ได้ แล้วก็เอาข้าวโรย ข้าวให้มันกิน มันก็สิมาตอดพี่น้องตอดกินข้าว ปากมันก็สิไปถืกกับทราย เออ ทรายก็สิฝน ให้มันเสมอกัน อืม อันนี้มันสิมันสิเซาไวพี่น้องเออ ยามมื้อแลงมากะ ก่อนจะเอามันเข้านอนกะพี่น้องเอาบักขามเปียกนะอัน บักขามเปียกนี่ อันนี้สูตรสมัยเก่าเลยเด้สูตรดั้งเดิมสมัยเก่าเด้ ขามเปียกเนี่ย เอามาทานำศพมันพี่น้องทา ทาทายามมื้อแลง ทาทาหลายเติบพุ่นล่ะทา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  ขยี้ขยี้บักขามเปียกแล้วก็ทา แล้วก็มันเข้านอน แค่นี้พี่น้อง คราวเดียวหาย บ่ต้องไปตำเปียกหอยเปียกหยังแคลซงแคลเซียม มันยากตำเปียกหอยอ่ะเออ บักขามนี่มันมีแคลเซียมอยู่แล้วแคลเซียม เฮ็ดให้ นั่นแหละพี่น้อง มันมีแคลเซียมบักขามแคลเซียมเออบ่แม่นแคลเซียมเว้าภาษาบ้านเราเออ อันนี้มันรักษาบักขามเปียกเออ หายขาดพี่น้องบ่หายมา บ่หายมาเตะดากผมพี่น้องเออ รับประกัน แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ บางเที่ยผู้บ่รู้น้องนุ่งเพิ่นบ่รู้ดอก สูตรสมัยเก่าก็เอามาผสมผสานกันก็ได้พี่น้อง ได้ดี เกินอาทิตย์บ่ฮอดอาทิตย์บ่หาย อ่า ผมตีให้สองอาทิตย์เอาหายเอา อย่างซ่า พอตอนมันตอดกินข้าวมัน ทรายมันฝนนะพี่น้องฝนให้มันเสมอกันอ่ามันหายตั้งแต่ตอดกินข้าวทรายน่ะบักคำเปียกมันก็คำเปียกมาทาก็คือมันเสริม แคลเซียมให้มันโป่งให้มันขึ้นมาแน่นเร็วอืม สองอาทิตย์ หายขาด แนะนำมือใหม่น้องๆนุ่ง อ่าแนวใดมันดีก็มาแนะนำกันไปพี่น้อง ผมก็บ่มีหยังหลายอ้าวซ้ำนี่แหละครับฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ